ตาแก่
อะไร ใครคนแก่อะไรจะสวยขนาดนี้
ตาแก่
อย่า ลบคำว่าแก่ออกไปเดี๋ยวนี้ ลบ ลบสิ ไปเร็วเจ้าตุ้ย บอกให้ลบคำว่าแก่ ไม่ใช่ลบคำว่าตา ถ้างั้นพอก็ต้องแก่ด้วย
แม่ไม่มีชื่อ
อ้าว
แม่มีชื่อว่าจุด
เอ้า ก็ได้ คนอื่นมีชื่อหมดแต่แม่มีชื่อว่าจุดเนี่ยนะ
อืม เขาจะได้ไล่แม่ออก
ไม่ แม่จะใส่ร้ายพอชื่อดาใช่ไหม Everyone Da is the imposter. Trust me, believe me. พวกเราไปโหวตดาแล้วเข้า ทุกคนไปโหวตดา นาโหวต มาโหวต อย่าโหวต อีอีโหวต กาก็โหวต เจ้าไม่มีเพื่อนแล้ว เจ้าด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 า ดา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  นี่กำลังจะสร้างอะไร
เปลี่ยนชื่อไง
อ้าว
ไปหมดดาเลย
อ้าว สรุปพอเปลี่ยนร่างแล้วเหรอ
ก็เปลี่ยนชื่ออะเกม
เปลี่ยนร่าง นี่ชื่ออย่างเนี้ย
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
ว้าว
เบอร์
ว้าว
เบอร์
ว้าว ว้าว
แม่อ้วนอ้วน
อ้วนที่ไหน
อ้วน
ไม่ ห้ามเปิดโพง
อ้วน